แต่มุมพี่ว่าแม่ง
ชอบสีสุดสี
สูตรเราทำไมเราต้องให้คนอื่นมาช่วยปกป้องวะ
คิด
อาคงว่างไม่มีแก๊ง
เปียกตีอะ
เราก็เล่นเท่าที่เราไหวเรามีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น
ตีคิดเหมือนเปียก
เราทำไมต้องให้หาคนอื่นมาช่วยเราอะสีสูตรเรา
ไมเนอร์อยากเล่นครับเข้าไหมครับไมเนอร์
เค้กก็คิดเหมือนพี่เปียก
เอาแค่แกงพี่
เรา ไหนๆเราก็จะเจ็บแล้วอะเราก็เจ็บแบบ อย่างน้อยก็กอดคอเข้าโรงพยาบาลอะคิดดิ
โซโซโซ
ตอบพรุ่งนี้เขา
โซโซ
ลองถามดูก่อนว่าพี่
โซโซไปคุยกับสภาดู ขอได้ไหม
แต่ว่าประเด็นคือถ้าสมมติอย่างเงี้ยมันเราเลือกวันตีได้ไม่ใช่หรอว่าเราจะตีวันไหนหรือเปล่า เขาบอกให้เรานัดได้แต่ว่าต้องดูทุกคน
ขออนุญาตแบบแทรกก่อนเลย
ครับ
คือพรุ่งเนี้ยมันเกิดบิดากูถ้าเกิดจะเล่นกันพรุ่งเนี้ยกูว่ากูไม่น่า
หลังเที่ยงคืนตีเล่นวันต่อไปได้เลยไม่ต้องซีเรียสครับ
ไม่เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เล่นอยู่แล้วพี่ตีเขาบอกเขาไปว่า2 วัน
ใช่ใช่มันนัดได้
แล้วสรุปคุยมาว่าไงบ้างอะ
พรุ่งนี้ก็ทันนี่โซ
เขาคุยดีนะเอาจริง
ได้ของเอ็มมัน
คุยว่าไง
22
เขาอาจจะคุยไม่รู้เรื่องแต่เขาคุยดี
ไปสภาถามดูไหม
อย่าว่าแต่เขาเลย
สภาน่าจะให้โอกาสเรานะถ้าขอคนเพิ่มมาเล่นกับฝั่งเคฝั่งนู้นน่ะ
คือเอาจริงๆเว้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้
คือตอนนี้เล่าก่อนได้ไหม คุยมาว่าไงเล่าก่อนได้ไหม
ไม่คุยมาว่า เขาอะอยากให้มันมีสีแดงแค่สีเดียวแต่ว่าเขาก็
ยังไง
ให้ข้อเสนอมาว่าถ้าสมมติถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาตีกัน
นี่ใครอะ
เยี่ยมปะ
ใช่ใช่เอ็ม
ไม่ก็คือถ้าอย่างนั้นคือต้องมาตีกันแต่เขายื่นข้อเสนอ
สนุกครับพี่หนูดานานๆเราจะขึ้น
เขาถามว่าเรามีกี่คนเขาอาจจะเล่นแค่นั้นหรือว่าสองก็คือเหมือนให้เราไปรวมมาเพราะเขาก็อยากเล่นให้ได้แบบทุกคนน่ะเข้าใจปะพี่เปียก
เขาอยากเล่นของเขาครบอยากแบบอยากให้ทุกคน
เคียวสวยก็มี
แล้วของฉันชอบสีนี้ใช่
เต็ม
25
แน่นเอียด
ก็เอาจริงอ่ะเขายื่นมาให้เราขนาดนี้แล้วเราก็พยายามลองพยายามหาก่อนแล้วกันว่า มีใครอยากเล่นไหมเพราะว่า เขาก็ใจกับเราเราก็ใจกับเขาอ่ะให้เขาได้เล่นแบบทั้งแก๊งอ่ะ
แต่มุมพี่ว่าแม่ง
ชอบสีสุดสี
สูตรเราทำไมเราต้องให้คนอื่นมาช่วยปกป้องวะ
คิด
อาคงว่างไม่มีแก๊ง
เปียกตีอะ
เราก็เล่นเท่าที่เราไหวเรามีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น
ตีคิดเหมือนเปียก
เราทำไมต้องให้หาคนอื่นมาช่วยเราอะสีสูตรเรา
ไมเนอร์อยากเล่นครับเข้าไหมครับไมเนอร์
เค้กก็คิดเหมือนพี่เปียก
เอาแค่แกงเราพี่
ไหนๆเราก็จะเจ็บแล้วอ่ะเราก็เจ็บแบบ อย่างน้อยก็กอดคอเข้าโรงพยาบาลอ่ะคิดดิ
สูตรแก๊งเราทำไมต้องให้แก๊งอื่นมาช่วยปกป้องอะ
จะให้ใครมาพยุงแขน
นั่นก็แค่คิดแบบนี้เหมือนกัน
ต้องอยู่ให้ได้เว้ยอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเว้ย
จะแพ้หรือชนะเราก็ได้ปกป้องแล้วไงไม่เป็นไร
แล้วอารมณ์
แต่หน้าไม่รอ
แล้วอารมณ์กูมาแล้วไอสัตว์ไปเปิดไอ้เหี้ย
ใจเย็น
ยอมไม่ได้
จริง
เกิดพ่อ
แต่อันนี้เดี๋ยวต้องถามเปอร์ว่าเปอร์จะไอ้นี่เขาวันไหน
พี่จริงๆคือทำไมเราต้องให้คนอื่นมาช่วยกันปกป้องสูตรเราอะ
เมื่อกี้ก็จะพูดแบบเปียกเมื่อกี้ก็ที่พูดต่อหน้าเรา
ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอใช่
ให้น้องมันพูดเลย
คือก็ไปบอกมันเลยว่าเราเนี่ยเราเล่นเท่าที่เรามีเราปกป้องสีสูตรเราด้วยตัวแก๊งเราเองเนี่ยยืนด้วยตัวเองเนี่ยคือเขาจะเล่นเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาเขาจะเล่น15กับเราหรือจะเล่น25กับเราก็เรื่องของเขา
แป๊บนึงนะ
เฮียช็อตรอ
นี่ไงเราก็ไปพูดกับเขาแบบนี้เลยเราก็ไปพูดเลยว่าแบบ
ถ้าเอ็มมันได้วันนั้นเนี่ยถ้าเราลองคุยกับสภาแล้วขอสภามันจะได้ไหมหรือว่ายังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันก่อนพี่สด
ได้
15 25เอาเลยได้ครับสีสูทเราสวยนะเราต้องปกป้องใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเหลือคือเอาแค่แก๊งเราเนาะพี่เปียก
จานเปียกเอาเดี๋ยว
ต้องถามทุกคนทุกคนว่าไงพี่คิดอย่างนี้จริง
ๆก็อย่างนั้นแหละ
เห็นคิดด้วยคิดเหมือนกันไม่อยากให้คนอื่น
เราจะแพ้จะชนะเราจะสนใจทำไมวะเราสู้ด้วยตัวเองดิ
ของทำใหม่ได้เว้ย
ของโอ้ใช้ไปก่อนรถขนาดนี้
ก็คิดว่าจะชวนเล่นสนุกจัดคุย
รถมีต้องกี่คันรถมีต้องกี่คันก็ขายออกไป
คือตอนนี้ต่อให้แบบเราไม่พร้อมนะหนูมองว่าแบบคือจะแพ้หรือชนะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวอีกวันหนึ่งถ้าสมมติแบบเราพร้อมเราอยากตีเขาเราก็ตีได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้ไง
เราสู้ด้วยตัวเองเราภูมิใจกว่าเยอะเว้ยจริงๆสู้ได้สู้ไม่ได้เราก็ได้เล่นเว้ยได้ปกป้องอ่ะเข้าใจปะ
แม่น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 ขอบคุณค่ะ
คือเราก็เล่นแบบ
ขอบคุณนะคะสำหรับกดติดตาม
เราเล่นเต็มที่อ่ะ รู้เชื่อทุกคนทำได้
แต่ไม่ไหว
เค้กมันอาจจะขี้แบบ
อ้าวอาคมเฮ้ยอาคม
เพื่อนนะ
ใช่ค่ะ
พี่โซไม่เห็นเราวันนั้น
ลงที่เทนแป๊บ
ว่าอะไรพี่อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งใจเย็น
อันนี้เราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้สู้ว่าหวังจะชนะเว้ยแค่แบบว่าสู้ให้มันรู้ว่าเราไม่ยอมเข้าใจปะ
ใช่เพราะว่าสูตรแบบไม่ใช่ว่าใครจะมาใช้ง่ายๆเขาก็อยากใช้คนเดียวใช้ได้ไงเราใช้ก่อน
วันที่ชาไทยกับไมเนอร์
ไม่
เขาเรื่องสูตรแดงนะ
ก็ตามนั้น
สูตรไหนก็ได้ค่ะ
ไปคุยเลย
ไปดิพี่ไป
เอาเลยเหรอ
มาพี่เปียกไปแอปเปิลมา
ชาไทย
ไปสองคน
ต้องไปเยอะ
ไปรอข้างนอกได้ปะแต่พี่ก็โดนเปิดนะทั้งนั้นอะ
รอแถวนี้ก็ได้
ไม่ต้องรอเปิดไม่ได้เปิดให้เขาไปสภาได้ไปสภาได้เราไปเปลี่ยนสูทรอสภาได้
ไม่เป็นไร
ไปใส่สูทรอเลยทั้งนั้นนะพี่เพราะว่าน่าจะตีกัน
โซ
พรุ่งนี้มันช้าไป
โซไปสภาลองถามดูว่าถ้าคนติด cooldown สามารถขอขึ้นเล่นได้ไหมถ้าวันนี้จะมีตรงนี้
เขาไม่มี cooldown นะพี่นับ
ไม่ของเอ็ม
ของเอ็มลองดูไปไหมถ้าเขาอยากช่วยถ้าเขาอยากช่วยไป
ไม่มี cooldown หรอมันได้หรอเพราะว่าตอนนั้นจำได้ป้าตอนที่เราไป
เมื่อกี้ไปคุยมาเคสไม่มี
พูดเองว่าเขาไม่เอา
ไปโซไปก่อนไปถามก่อนถ้าได้ก็ขอเขา
พี่เคไปส่งพี่เอ็มเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่ไปคุยสภาแป๊บนึงพี่โทรหา
ทุกอย่าง
ไปเปลี่ยนชุดกันเลย
A few moments later.
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวน่าจะมีคุยกันเนี่ย
มาสรุปให้ฟังก็คือเคียวสวยเราจะเล่นกับเคียวสวยก็แค่แก๊งเราเนี่ยแหละแล้วก็ เขาให้เวลาถึงเนี่ยมันจะปิดเมืองใช่ปะล่ะพอเปิดมาก็ใส่นัวกันเลย
ฮะ
ใส่นัวครัว
ใครหายไปอ่ะ
ก็คือช่วงนี้ก็คือไม่มี story ใช่ป่ะไม่มีตี
ใช่ไม่มี
ไม่แน่
วันที่2เบอร์
งั้นเราแบบว่าใส่ชุดแก๊งไปฟาร์มกันไหม
ได้ใส่เลย
ไปเราจะได้ยืนหยัดในแก๊งเรา